กราบสวัสดีผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะผมก็กลับมาพบกับผมYuGiToกันอีกแล้วนะผมก็วันนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บ iStar Shop นะครับผมก็มาเปลี่ยนเป็นเว็บนี้กันบ้างนะครับผมก็ส่วนมากก็ จะมีคนขอเว็บนี้กันมากนะครับผมก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบนะผมหรือท่านใดที่ต้องการสมัครใหม่ หรือยังไม่มีก็กดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้ผมก็ใส่ชื่อแล้วก็สร้างรหัสผ่านให้เหมือนกันแค่นั้นนะครับผม ท่านใดที่มีแล้วเข้าสู่ระบบไปเลยนะผม และท่านใดยังมาเช็คเครดิตก็สามารถมาเช็คกันได้นะผมก็มาเช็คกันเยอะๆนะครับผม ก็ ท่านใดที่ยังไม่ร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนะครับผมก็เม้นไว้3อย่างนะผมและย้ำอีกครั้งผมคลิปที่อยู่ตอนนี้เป็นคลิปที่ดองเอาไว้นะผมก็ขอประทานโทษในการล่าช้าในกิจกรรม แจก ของรางวัลด้วยนะผมก็ อย่างที่เคยบอกนะตั้งงบเอาไว้ 5,000 นะครับผมก็ท่านใดอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ร่วมกันสนุกๆนะครับผมและท่านใดก็อยากได้สินค้าอะไรหรือไอเดียอะไรก็สามารถมาสุ่มกันได้นะผมก็มีเกมสุ่มกันเยอะแยะมากมายนะผม ก็ ยังไงดีล่ะท่านใดที่ต้องการมาเติมเงินก็กดเติมเงินตรงนี้นะผมหรือท่านใดที่ การสุ่มเพชรนะผมก็สามารถสุ่มได้นะผม และจานหลักของเราวันนี้ก็คือ ไปเลยเราจะไปเร็วไวนะผมTSTAR บวก DGKIFD 58นะผมอีกครั้งนะครับผม STAR บวก DGKIFD 58นะผมกดไปเลยครับผม ท่านใดที่มาทันโค้ดก็ขอแสดงความยินดีนะผมท่านใดที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะผมก็ เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมก็ ขอตัวลาก่อนละกันครับก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับเจอกัน